สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Yeir Lia วู้วันนี้ก็มาต่อกันในคืนที่2นะคะของการเลี้ยงไอเด็กในเดือนฮะไหนมาดูซิ จากการเกริ่นหน้า trailer นี่ดูเหมือนกับว่าวันนี้เราจะ มีเรื่องให้ไม่ถูกใจกับน้องนิดหน่อยนะฮะ อีหนู เอา ไอ้หนูกะอ๋อ ดูการ์ตูนอยู่เหรอคะ อ๋อดูการ์ตูนอยู่เหรอคะในห้องพุ่ง อ้าว เป็นไงล่ะ นี่ นั่งนั่ง เอ้ยทำไมไม่ลุกอ๋ออ๋อเอ้ยโทษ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 อ่ะเดี๋ยวเจ๊จับนั่งให้ดีอ่ะ ไป ดูการ์ตูนไปนะลูก ดูเรื่องอะไรอะ The Adventure of Scarlet อ๋อ การผจญภัยของสุสานสนาเกิลของเจ้ากระต่ายน้อยเหรอ หนูดูเรื่องแบบนี้เหรอจ๊ะ ระวังเก็บไปฝันร้ายนะลูก รู้เปล่า ค่ะ เป็นธรรมเนียมของเราเนอะว่าเราจะต้องมาดูว่าแบบมีสิ่งของมีค่าอะไรไว้หรือเปล่า แบบเผื่อมีไงทุกคน ถ้ามีมันก็จะได้แบบ นะ แบบถ้ามีมันก็ดีไป เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันน้องยังไม่หิว นะมา Shit holy fucking shit เอา ไอ้ เล่นกันอย่างงี้โอ้โหตายแล้ว ในตู้มีไหมไม่มี ทำไม โซนไม่เข้าอ๋อเจอแล้ว หนู มานี่เลยเจ๊มีเรื่องจะคุยด้วยยังไงอ้าว แสดงอิทธิฤทธิ์เยอะมากอยู่ไหนอะในห้องนี้เหรอ ไม่อยู่ หนู ห้องนอนแน่เลยใช่ไหม ห้องนี้ ยังงอกอยู่ ยังเหมือนเดิมไหม ชิต ทุกคน น้องหาย
Snow, a curiosity in July, following such a sweet spring.
ช่างมันช่างมันก่อน น้องหายทุกคน ช่วยด้วย น้องหาย ไอ้ วันนี้อิทธิฤทธิ์กล้าแข่งเหรอเราอะเอ๊ะอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่งเหรอเราอะเอ๊ะเอาวับไปนู่นไปนี่ได้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้อะ มาเหม็นหึงอีเหม็นอีโอ้โห เหม็นอย่างนี้ นั่งเลย อ้าว อ้าว อบนะบึ้งเหรอจ๊ะ อมไม่อยากให้เห็นจุดจุดน้อยเหรอจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ แต่เจ๊ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูอะหนูรู้เปล่ากลิ่นมันแรงเกินไป เอ๊ะ เมื่อวานนี้หนูหายตัวไปตรงนู้นใช่ไหม แต่วันเนี้ยหนูโชว์หายตัวตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว อะไรก็ได้ เจ๊ขอแค่ไม่ jump scare โอเคปะ ดิวเนอะ ไม่งั้นเจ๊ไม่ให้เล่นที่เครื่องดูดนะ เฮ้ เฮ้ คือมันเป็นเกมสยองขวัญนะลูก คือเจ้ต้องตามไปจริงเหรอ รู้ไหมว่าตัวละครหลายๆตัวที่หายไปเนี่ยก็เกิดมาจากการที่จะต้องมาไล่ตาม ของแบบนี้นะ เอ้ยเอ้ยทำไม เอ้ย อย่า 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 ไปรื้อของอะไร ไหน เอ้ย What the fuck จับไม่ทันสักที เอ้ย มานี่ เอ้ย ตายแล้ว โอ้ย มาให้จับใส่ตูดเด็กอยู่นี่ ไปไหน เอา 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 โอ้โห ตายแล้ว โอ้ มึน อ้าว เอามาเปิดห้องนี้ให้เหรอจ๊ะ คนเก่งไงจ๊ะ มุ Holy crap god หากเกิดเหตุฉุกเฉินให้ทุบกระจก อะไรอะ โห เอ้า นี่คือห้องนอน ไม่ ห้องนอนของแม่น้องใช่ไหม เอ้ย นี่ไง ครั้งที่แล้วเราเป็นแมวใช่ไหม ครั้งนี้หน้าจอเป็นกระตุย นี่มีกระตุยด้วย มีแกะด้วย ตายแล้ว ถ้างั้น ขอดูสำรวจหน่อยนะจ๊ะ เผื่อมีอะไร เอ้ย เปิดได้ทุกคน เปิดได้ โอ้ นี่น่าจะชายน้อยปะเนี่ย อันเนี้ยเปิดได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ อันนี้เปิดได้ อ่ะ เปิด เปิด เปิดทุกอย่างอ่ะ ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรแล้วจริงเหรอ งั้นไปนะ เออ แต่มันมีประตูไอ้นี่อยู่ แต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ขึ้นอ่ะ น่าจะต้องรอ quest มั้ง ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไปไอ้หนู ใส่ผ้าอ้อมกันดีกว่า ไงจ๊ะ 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 แหม่ เอ๊ะ ยิ้มแล้ว อะใครเก่งกันนะ อะใครเก่ง อะบิน บิน บิน อะฟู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  อะฟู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  ไปนอนกันดีกว่า อุ๊ย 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 คุณพระช่วย อ้าว ตอนนี้กลายร่างเป็นหมาป่าเดียวดายโดนเจ้าคอมึงระวังตัวไว้ อ๋อ แม่หมาป่าตาแดงหรอจ๊ะ แบบเวลาหงุดหงิดเราจะเขี้ยวเริ่มงอกหรอจ๊ะ จะเริ่มมีขนนอกตามตัวหรอจ๊ะ อ๋อ เนี่ยบอกแล้วอย่าดูโทรศัพท์มากเกินเนี่ย ต่อให้ไม่มีโทรศัพท์หนูก็นั่งดูโทรทัศน์เนี่ย โอ้มันนั่งมองหน้าบึ้งตึงนี่นี่นี่มาเล่นนี่ดีกว่า อันใหญ่ยาววิตุ้งวินตุ้งไฟ เอ๊ะว้ายชิดอะไร อ้าว อ้าวหนูโดนแก้วได้ด้วยเหรอ อ้าว โอ้เจ๊ก็ไม่รู้ อ้าว โอ้เจ๊ไม่รู้จริงๆว่าหนูแบบโดนแก้วแล้วโอ๊ยโอ๊ยโดนประตูหนีบด้วย ว่าหนูจะร้องไห้ โอ้โหเจ๊ขอโทษ โอ้ ไม่ลองนะไม่ลองนะ <laughs> อ่ะโทษโทษอ่ะอ่ะอ่ะมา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 เล่นดีแล้วเล่นเล่นเล่นลาลาลา ยิ้ม อ๋อโดนแก้วได้นี่เองโถเอ้ย ไอเราก็เพิ่งรู้อ๋อ มามามา ไหนมาดูดิวันนี้ จะเป็นนิทานเรื่องมะเหมียวอีกใช่ไหม เอากระต่ายไปฟังไหม เออช่างมาแล้วเอ้ยไม่ใช่มะเหมียว วันนี้เป็นกระโตย ไหน <coughs> โอ้ยเอาไม่น้องทำได้ เจ้าชายกับกระต่ายน้อยเมื่อกระต่ายมา
When the rabbit came to visit,
เยี่ยมเจ้าชาย
the prince said time to play.
เอ่ยได้เวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสี
But his big red eyes, they scared her,
แดงคู่นั้นทำให้เธอกลัว
and she didn't want to stay.
และเธอไม่อยากอยู่ที่นี่พุ่งไปยังทางออก เจ้ากระต่ายน้อยกระโดด
Quickly towards the exit,
เจ้าชายวิ่งตามเธอไปและกรีดร้องหยุดเธอ
the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her.
เขาไล่เอ๊ะ โอ้โหกำลังเข้าได้เข้าเข็มทำไมทำตัวอย่างนี้ โอ้โห เป็นอะไรจ๊ะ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  เอาแมวไหมเอาแมวไหม อ่ะ เอ้ย โอ้โหทำไมเป็นเด็กอย่างนี้ อันนี้ใช่ไหม กระต่ายใช่ไหม ไปเลยนี่เฟี้ยงหัวด้วย อ่ะอ่านต่อนะ นี่ทำนิสัยไม่ดีนี่ เขาไล่ตามผ่านทางเดินมืดๆ โดดโดด
Through dark corridors he chased her.
โดด เขาหลบหนี
Hop,
การหลบหนีที่ไร้ประโยชน์โดดโดด โดด
relentless futile flight.
วนไปรอบๆพระราชวัง
Hop,
เข้าและออกไปจากสายตา
round and round inside the palace, in.
โดด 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 เจ้าชายจับ เธอไม่ได้
The prince couldn't catch her.
จิตใจเต็มไปด้วยความ โกรธแค้นเจ้ากระต่ายแอบออกไปทาง
His heart was filled with wrath.
ประตูแล้วหายไปทาง
The rabbit slipped right out the door and vanished down the path.
เดิน เจ้าชาย ตะโกนข้าต้องการเพื่อนใหม่ เอามาอีกเดี๋ยวนี้
The prince cried out, "I need new friends.
อีก คนหนึ่ง
More, now, another.
ข้า จะหามา อีก
I'll bring you some, don't worry now,"
ไม่ต้อง กังวล แม่ผู้รัก และห่วงใยตอบเขาไป
replied his loving, caring
เอ้าโอ้โหเลี้ยงลูกตามใจก็อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเจ้าชายอ้าวจบอ้าว
mother.
จบแล้ว โอ้โห หนูโตไปหนูอยากเป็นเด็กอย่างนี้นะลูกจริงๆนะ รู้เปล่าถ้าเขาไม่อยากอยู่กับหนูหนูก็แค่ปล่อยเขาไป หนูจะกักขังใครเขาไม่ได้ลูก เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปดูโซฟาเราต้องไปดูห้อง Secret of Unknown ก่อน เผื่อแบบมีอะไรเพิ่มเติมไง ครั้งที่เราภาพวาดยังไม่เสร็จใช่ไหม ครั้งนี้อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมไง ฮัท ว้าย ผมเพิ่งสังเกต เอ้ย หรือว่ามันมีอยู่แล้ว หรือ คือครั้งที่แล้วผมเห็นแค่คนใส่ชุดสูทใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้เห็นเงาขาวๆข้างบนเนี่ย ว้าย นี่ไง ภาพที่ผมมองไม่ออก ตอนนี้กลายเป็นรูป เอ๊ะ หรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่ผมแค่มองไม่ออกเอง <laughs> ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค ไม่มีอะไรเนอะ สงสัยแล้วมันจะตาถั่วไปหน่อย เอ๊ะ มับ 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 เอ้ย ครั้งที่แล้วพอเรานอนปุ๊บ น้องก็จะร้องปั๊บ ไหน ครั้งนี้ ฮึด ฮันนะ เอ๊ะ มีใครมาเหรอจ๊ะ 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 อ่ะ โอเคค่ะ รู้ละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงทุกคน มันต้องจังหวะกดกิ่งอีกรอบนึง แล้วเราค่อยเปิด นี่ไป เอา ไอ้ เอา ก็ลิฟต์พังอ่ะ ก็เหมือนกับตอน อ๋อ มีของ <laughs> อ๋อ มีของละ อ๋อ มีของมาส่ง เอ้ย เครื่องทำแซนด์วิช เอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยอะ แป๊บนึงลูก เครื่องทำแซนด์วิช อ๋อ ครั้งที่แล้วที่เราดูใช่ไหม อ๋อ เราซื้อมาจนได้เว้ย เฮ้ย สงสัยหิว อ้าว เอ้า ทำไมหูหนูเป็นอย่างนี้ลูก ไอ้นี่ ไอ้ อ้าว โอ้โห ไส้ โอ้โห นี่ไง นี่ไง เป็นเด็กอย่างงี้ เพราะอย่างนี้ไง เด็กอย่างงี้ เพราะอย่างนี้ไง ถึงได้ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย โธ่ สงสาร แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้เย็บให้ โอเคไหม วันนี้หนู นน โอ๊ย อะ โอ๊ย เอามานี่มา มานั่งกับเจ้มา มานั่งดูการ์ตูน ดูโทรทัศน์กันดีกว่าไป เอ้า วาย พรุ่งนี้เราจะซื้ออะไรอะ กันดั้มลูกกระตาอย่างงี้เหรอ เอ้ย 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 ทุกคนเห็นภาพวาดปะ มันมีมือ อ๋อ จบแค่นี้เหรอ ใน part ที่2อ้าโธ่ อุ๊ยใน part ที่2ไม่มีอะไรหนักหน่วงมากทุกคน มีแค่นี้เอง แต่ในคืนที่3เนี่ย ดูจากการเกริ่นแล้วเนี่ย ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ น้องจะโชว์ความฝันให้พี่ดู โอ้โห อ่ะเหรอ อีหนู ไม่ต้องโชว์ก็ได้ลูก ถ้างั้นวันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูคลิปอย่างสนุกสนานเนอะ ผมก็ขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็มาต่อกันใน EP 3 ในคืนที่3 กันเลย วู้ฮู้